โอ้โห
อะไรวะ
ไม่มีผมดำเลยนะเนี่ย
โอ้ หายยอมไม่ไหว
อะไรอะ อย่าเด้อ น้องมีแตมันนะมึง ทุ่งนาแห่งเดียว
เฮ้ย ไอ้เก็บมาเอ้ย จาม จาม ทางไหนวะน่ะ
มีใครอยู่ไหมครับ อุ้ย นะ
ไหนว่าไอ้ซึกนี้เฮ้ย
อะไรนก อะไรเนี่ย
ตะลุ่ม
ตะลุ่มตุ่มเบาะเหรอ โอ้
โอ้
เล่นไรควันขโมงเลยนะสวัสดีครับ ทำไรควันขโมงเลยนะ
กินกบไหมยายแจ่มมีกบอ่ะ
เหรอ โอ้ มีสัตว์สงวนด้วย อะไรกบหรืออะไรเนี่ยในเนี่ยกุ้ง ปาด
มานานแล้ว
กุ้งอะไรเนี่ยนะแจมกุ้งอะไรน่ะ กุ้งทะเลป่ะ
ทะเลไม่จะรับอยู่ยังไงแล้ว
อ้าว ก็ไม่มีป้ายบอกก็สันนิษฐานเป็นกุ้งทะเลไปก่อนนะ ปาดตัว
ตายเลยที
ไหนว่าทำส้มควันไม้
ไม่ได้ทำ
โห
จะทำยังไง
อะไรนะเตาเผาถ่าน What?
เขาพัฒนาแล้ว
หันหน้ามายิ้มไหมล่ะ
มา
ยิ้มหน่อยดิ เอาแขกมาหาถึงบ้านหันหลังให้
มึงนี่นะโอ้โหจริงๆเลยว่ะ
เดี๋ยวผมลากตายไง
เออ โอ้ควันขโมงเลย
จุดเมื่อเช้านี่เนี่ยไม่ขุดนี่เดี๋ยวจะจุด
เหรอ อะไรนะขี้ควายป่ะ
ดิน
ขี้ดิน
เหรอ
บ้าเลย
โอ้ ขยันเนาะเกเนี่ยเนาะ
อ่ะแล้วจะให้ข้าไปทำอะไรอ่ะ
หาผัวใหม่ดิ
โอ้หามาทำอะไร
เอาให้เขาเลี้ยงไง
ใช้ได้ไหมเนี่ยเขาเลี้ยงเราหรือเราจะเลี้ยงเขา
เอ้ยผมพูดเบาๆแล้วนะแจมพูดดังอีก
ภาพอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นละเอียดอีกแล้วมึงอะ พูดอย่างนี้อ่อนดูกูอีกอะ
เอา
ใครอะ
หมูห่อ
พูดอย่างนี้ดุอีกอะ
จะมาหาซื้อกิน
น่ะมีพอได้กินนะ
เหรอ โอ้เขาเรียกเตาอะไรอย่างเงี้ย
เอาอบ
ครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่งออกเมื่อกลางวันนี้เนี่ย
เหรอ
เดี๋ยวเราออกมาเช้านี้จะออกแล้วจุดเลย
แล้วแกทำอยู่คนเดียวแล้วเกิดเมาควันตายใครไปช่วย
โอ้ตายก็ช่างแม่ด้วยชีวิตข้าคุ้มค่าแล้วข้าใช้ของข้า
แจมเขาว่ามึงไปโคราชไง
ไม่ได้ไป
ทำไมอ่ะ
ไม่ไปแล้วเขาตัดหน้าไปแล้ว
ไปดูยอดอีกสักกันครับ
อ้าว
ค่าโควิดได้เลยนะ ควัน ทวน ไปหายอดแนวกิน ของคนภาคกลาง ต้นอิซึก โอ้โหพริก ทุ่งนาแห่งนี้ เคยมีตัวเจ้า ใต้ต้นสะเดา สะเดาเหลือง ก็เมาควันเลย ใต้ต้นสะเดา เคยหยอกเย้า เจ้าเล่น นี่ครับแถวบ้านนอกมีอะไรมากมาย มีแต่ดินกับดิน นี่ครับต้นอีเซิร์กต้นอีเซิร์กใครไม่รู้จักต้นอีเซิร์ก ผ่านชัยภูมิโอ้ย เอา ซ้าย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  มีมดเป็นไง
เอาไอ้ ใครตายไงวะ
รถขายกับข้าว ขอหน่อยนะ
อ่อนนี่จังเลย
ขอหน่อยนะ
สมใจมันเลย
เนี่ยต้ม เออ โยนมาโยนมา ยอดอีซึกยอดอีซึก เอาไปต้มกินกับน้ำพริกครับ ต้นอีซึก สุดยอดเลยนะ
โอ้มันต้องการกิ่ง เลื่อยเลื่อยออกก็เดี๋ยวก็แตก
รถใคร
เสียงปีพาด
งานศพป่ะ
ถ่ายแล้วเนี่ยโหถ่ายจังเลยถ่ายคนขึ้นต้นไม้นะ
อะไรนะ
ถ่ายจังถ่ายคนขึ้นต้นไม้อะ
แล้วผมน้องหายนี่
ใครตายก็
เราต้องเอาทุกช็อต
เหลือจะยาว
โอ้แม่ตะหน่วยนะ
เออ แม่ตะหน่วยหรือเปล่าหรือว่า
เอาตะยาวพ่อตะหน่วยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เพื่อไอ้ดิดเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้ดิด
พ่อตะยาวไอ้ตะยาวเป็นพ่อตะหน่วยตะหน่วยตะนั้นน่ะ
ทุ่งนะ
เออไอ้หน่วยนั้น ไอ้ดิดพวกเนี้ยนะ
แต่ตะดิดผมไม่รู้จักเขา
หาแนวกิน
ฮะ ก็ลุงหอว่าเมียตะยาว ผมก็ไม่รู้
เมียจะยาว ใหญ่ อายุต้อง 80 90แล้ว
คลิปนี้ ไว้ แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ